พี่น้องเอ้ยไต่แมงไต่แมงไว้ฝนก็ตกบักแฮงหนึ่ง แมงก็ลงอยู่ ข่อยบ่มีไผถาม อุ๊ย เห็นบ่บินไปแล้วตัวหนึ่ง เนี่ย แมงตัดตอกตัดเต่ากิเลสกีโปมกีซ่อน ได้หลายอยู่แต่ว่าหั้นสิเลือกก่อนสิเรียกออกก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่บุพี่น้องเอ้ยไต่แมงไว้เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกลงมานำลงมาพุ่นน่ะ มีตั้งแต่แมงอันนั้นอิหยังก่อ แมงเม่า แมงอิหยังที่บ่เอานั่นล่ะ บ่มีแมงเอาแมงสะดิ้งตัวน้อยน้อยก็บ่เรียกเอาแหล้วเนาะ มันก็หลายอยู่นั่นแหล้วพู้นน่ะ ขี้นูนน้อย นี่แนวเอาได้ส่ำนี่ เนี่ย ได้ส่ำนี่พี่น้องเอ้ยได้ส่ำนี่ แมงที่เอา แมงตัดเต่ากีโปมกีซ้อนกีหลีด ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมมันหลายโพด ฝนตกแฮง แมงเม่าซุมนี้ก็สิเอาไปแม่ใหญ่อั่น อิหยังก่อให้ไก่ติ เนี่ยแต่แมงเม่าแมงเม่ากับจิ้งหรีดน้อยแมงสะดิ้งน้อย หลายคักพี่น้อง เอ้ยเพีย นี่แมงเอาได้น้อยๆหนึ่ง ก็ได้หลายเติบอยู่ดอก ขายก็ได้เงินหลาย บาทเติบอยู่ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบพู้นล่ะคันได้หลายๆคือเพิ่นก็ไคเนาะ เพิ่นขายเช้าหนึ่งเช้าหนึ่งเช้าละสองร้อยสามร้อยพู้นเดะผู้เพิ่นไต่ได้หลายหลาย แต่นี่ได้น้อยน้อยหนึ่ง ลางเที่ยก็ได้ขัวเดียวได้แต่เจ้าของได้กิน คันขายเป็นเงินก็สิ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบพู้นล่ะไป เพราะว่ามันโลละสองร้อยก็สิขีดละยี่สิบบาทเนาะ นั่นล่ะขัวกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง